พูดสิไหนความโอเอ๋ว ไหนความแบบหอมมะพร้าว ไม่มี <laughs> โอ้โหเสียเงินซื้อเพราะว่าแบบ คืออยากแบบ feel แบบ มีกลิ่นมะพร้าวทั่วเรือนร่างอยากเป็นแบบโอเอ๋วแต่นี่คืออะไรผลที่ได้คือแบบ กลิ่นอะไรอ่ะไม่ใช่กลิ่นมะพร้าว ก่อนอื่นก็จะมารีวิวถึงครีมโคลนหมักผมตัวหนึ่งที่ เห็นมันชอบขึ้นมาในฟีดของเกมอะใน Facebook ว่าแบบเป็นโคลนหมักผมน้ำมันมะพร้าวคือช่วงนี้กระแส น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันมาแรงเนาะก็ นั่นแหละเกมก็เป็นเหยื่อทางการตลาดเพราะว่าเห็นมัน ถูกดีกระปุกละ65 บาทก็เลยแบบ อ่ะซื้อมาลองดีกว่าหมายใจว่าแบบว่ามันต้องแบบมีกลิ่นมะพร้าวหอมฟุ้งตลบอบอวนเพราะครีมอาบน้ำเกมก็ใช้กลิ่นมะพร้าวแบบ คือเป็นคนชอบกลิ่นมะพร้าวอยู่แล้ว กลิ่นมะพร้าวนะไม่ใช่กลิ่นกะทิคือแบบอยากได้แบบ full option แบบทั้งผมก็แบบหอมเหมือน มะพร้าว กลิ่นกายก็มะพร้าวคือน้ำหอมก็ยังใช้กลิ่นแบบ top note เป็นมะพร้าวของวิกตอเรีย แต่คือเราก็คาดหวังกับอีตัวนี้ไว้มากว่า ผมผิว นู่นนี่นั่นคือต้องเป็นมะพร้าวหมดเลยแน่เลยอะไรเงี้ยแต่ ตัวนี้เลย โคลนหมักผมน้ำมันมะพร้าวอุดมไปด้วยคุณค่าทางวิตามินอีวาซันสูตรพิเศษอีว่า ยังใดไหนเล่า สรรพคุณนะจ๊ะที่เขาบอกมาว่าโคลนหมักผมน้ำมันมะพร้าว 1
บำรุงรากผมให้แข็งแรงล้างพิษให้เส้นผมจากสารเคมี ฝุ่นควัน 2. ผมนุ่มชุ่มชื่น ไม่หงอกก่อนวัย 3. กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม 4. ป้องกันหนังศีรษะจากรังแค 5. ปรับสภาพผมเสียให้มีน้ำหนักไม่แตกปลาย
วิธีใช้ของเขานะคะถ้าใช้เป็นครีมนวดใช้ประมาณ5นาที หรือจะหมักทิ้งไว้20นาทีหรือจะอบไอน้ำคือชโลมไปทั่วศีรษะแล้วก็อบด้วยเครื่องอบไอน้ำ30นาทีแล้วล้างออกผมจะนุ่มสวยเงางามและมีน้ำหนักวาซาน แต่ก็มิได้นำพาปริมาณที่เขาให้มาคือ300 กรัมมีเลขจดแจ้งมีเบอร์โทรที่ติดต่อมี LINE ID มีอีเมล มีบาร์โค้ดมี QR code เรียบร้อยนะจ๊ะ คือทุกอย่างถูกต้องตาม กฎหมายแหละมั้ง เนาะอันนี้ไม่รู้ผลลัพธ์ที่เกมได้คือหลังจากที่ได้มาคืออุ๊ยตื่นเต้นเอามาใช้จ้ะ ลองใช้ไปเท่านั้นแหละก็คือแบบ ลันลาลันลาพอเปิดขึ้นมาจะนวดผมเปิดมาปุ๊บ ไหนกลิ่นมะพร้าววะ คือแบบ เนี่ยมันไม่ใช่กลิ่นมะพร้าวอะแต่เป็นกลิ่นอะไรไม่รู้ว่ากลิ่นน้ำหอมแรงมาก เนี่ยกลิ่นน้ำหอมคือแรงมากแล้วแบบกลบกลิ่นมะพร้าวไปหมดเลยหรือเปล่าหรือไม่ได้ใส่มะพร้าวมาเลย ข้างในก็จะเป็นเนื้อโคลนแบบ ไม่หนืดมากอะ โคลนสีขาวๆเหมือนครีมนวดทั่วไปอะเนื้อประมาณนั้นนะจะไม่แบบ โมเลกุลจะไม่แบบ หนักแน่นเหมือนโคลนหมักผมต่างๆหลังจากที่เกมทดลองใช้ไปแล้วคือ ไม่ ประทับใจเลยใครที่ใช้ดีใครที่เคยใช้แล้วใช้เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันบ้างนะเพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจของคนที่มาดูคลิปเนาะโดยส่วนตัวเกมใช้แล้วคือเกมไม่ชอบเพราะว่าผมเราไม่โอเคเลยคือหลังจากที่ใช้ปุ๊บ คือหวีผมก็หวีปกติแหละแต่ที่มันไม่ปกติก็คือ ผมติดมากับ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไฟฟ้าสถิตติดมากับหวีเลยอะผมติดมากับหวีเป็นอย่างนี้เลยอะ ก็โอ้ไหนว่ามันทำให้ผมแบบไม่แห้งเสียไม่นุ่ม มีน้ำหนักไม่แตกปลายวะก็แบบ ก็งงแล้วหนึ่งแมท ก็ไม่ได้คิดอะไรอ๋อช่างมันแต่ว่าซื้อความอยากรู้แล้วกันหวีผมเสร็จสางผมเสร็จมันคงจะแบบเข้าทงเข้าที่ทีนี้พอมันแห้งใช่ไหมหวีผมเสร็จเรียบร้อยอะไรเสร็จก็พยายามสาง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 อย่างนี้ใช่ไหม ก็สางคืออ๋อมือกลายเป็นแบบ ไอเนี่ยเส้นผมติดมือมาอีกเป็นแบบไฟฟ้าสถิตมาอย่างนี้เลยอ่ะแบบ งงมากผมตอนนี้คือไม่ได้ใช้ตัวโคลนตัวนี้นะใช้ตัวอื่น เนี่ย มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือมีน้ำหนักไม่เป็นไฟฟ้าสถิตใครที่จะซื้อก็ดูคลิปเกมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะจ๊ะหรือใครที่ ใช้อยู่แล้วแบบมันได้ผลดีมัน work มันมีมันให้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะมาแชร์กันใต้คอมเมนต์กันหน่อยเพื่อเป็นการ เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังคิดจะซื้อเนาะ ประมาณนี้แหละที่เกมจะมาบอก ส่วนผลลัพธ์อื่นๆเกมยังไม่เห็นเลยเพราะว่าใช้แค่ 2-3 ครั้งก็คือ เบรกเอียดเลยก็คือไม่ใช้ต่อนั่นแหละก็ประมาณนั้นอะไรดีก็คือใช้ต่ออะไรไม่ดีก็คือหยุดใช้ก็ อย่าง step เกมอะไรคือทุกอย่างเกมเสียตังค์ซื้อเองเพราะฉะนั้นเกมมีสิทธิ์ที่จะพูด ตามความเป็นจริงที่เรารู้สึกจริงๆนะคะคือไม่ต้องมาจกตาคือเกมไม่ได้มีแบบใครมาจ้างรีวิวโฆษณาใดๆคือทำเพราะว่าชอบเพราะว่ารักในการรีวิวก็นั่นแหละประมาณนี้ โอเคเนาะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เล็กๆน้อยๆพูดมากไปงั้นแหละอยากพูดเยอะๆก็ใครที่ เข้ามาดูคลิปนี้ก็เกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเกมด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เกมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะกับครีมหมักผมโคลนหมักผม น้ำมันมะพร้าวนะคะอุดมไปด้วยวิตามินอ ีบ๊ายบายค่ะ มัว